สวัสดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำผู้สอนรายวิชานี้จุดมุ่งหมาย ที่จัดทำรายวิชานี้ รวมทั้งหัวข้อ ในรายวิชานี้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ สำหรับ ผู้สอนนะครับก็มีประสบการณ์สอนในระดับ ปริญญาตรีและปริญญาโทสำหรับวิชาคอมบินาทอริกรวมทั้งเคยสอน เนื้อหาเกี่ยวกับคอมบินาทอริกให้กับตัวแทน ประเทศไทยที่เข้าแข่งขันคณิตศาสตร์ โอลิมปิกระดับนานาชาตินะครับรวมทั้งเป็นหนึ่งใน คณะ อาจารย์ที่พา ตัวแทนไปแข่ง ที่ประเทศสเปนในปีพ.ศ. 2551 ซึ่งปีนั้น นักเรียนไทยได้เหรียญทั้ง 6 คนนะครับก็มีถ้าจำไม่ผิดจะมีเหรียญทอง 3 คนเหรียญเงิน 2 แล้วก็ เหรียญทองแดง 1 นะครับแต่ว่าเหรียญทองอาจจะเป็น 2 หรือเงิน 3 คือสลับกันระหว่าง2จำนวนนี้ นะครับ สำหรับ วิชานี้เราจะจัดทำเนื้อหาทั้งหมดที่ผมสอนในระดับปริญญาตรีเพื่อที่จะเป็นสื่อการเรียนรู้ให้นักศึกษา ที่ ศึกษากับผมนะครับ และไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากที่จะให้ผู้สนใจเกี่ยวกับวิชานี้ทุกคน ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับ สำหรับหัวข้อที่จะศึกษาใน วิชานี้นะครับก็ ประกอบไปด้วย ตัว A00 ก็อาจจะไม่ใช่เป็นเนื้อหาเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการแนะนำผู้สอน และรายวิชานะครับขณะที่หัวข้อ A01 จนกระทั่งถึง A11 ก็จะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคการนับใน Combinatorics ซึ่งในการศึกษานะครับก็ควรที่จะเรียงลำดับ ตั้งแต่ A01 จนกระทั่งถึง A11 ยกเว้นว่าเราอาจจะมีพื้นฐานในบางเรื่องแล้วนะครับเช่น เราเคยรู้เกี่ยวกับ การเรียงสับเปลี่ยนการจัดหมู่หลักการนับเบื้องต้นแล้วเราก็อาจที่จะลองมาลัดที่หลักการ bijection ดูนะครับหรือสมมติว่าเราลัด มาที่การพิสูจน์เชิงการจัดแล้วปรากฏว่ายังมีเนื้อหาบางประการซึ่งเรายังไม่เข้าใจเบื้องต้นเราก็อาจจะย้อนกลับมาศึกษาได้นะครับแต่ว่าโดยหลักๆคือ ลำดับของ เนื้อหาจะเรียงตามลำดับเกี่ยวกับเทคนิคการนับตั้งแต่ A01 จนกระทั่งถึง A11 นะครับ ในขณะที่หัวข้อ B01 หลักช่องนกพิราบหรือ Pigeonhole Principle และภาวะคู่นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคทาง Combinatorics ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับหลักการนับโดยตรงนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการพิสูจน์การมีอยู่ของสิ่งต่างๆ ที่มีเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งในหัวข้อ B01 และ B02 นะครับ ก็จะไม่ขึ้นอยู่กับเนื้อหาด้านอื่น เราสามารถที่จะเรียนก่อนหรือเรียนหลังหรือเรียนระหว่างหัวข้อใด ๆ ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสนใจของเรานะครับสำหรับคลิปหน้าเราก็จะมากล่าวถึงว่าคำว่าวิชา Combinatorics หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าคณิตศาสตร์เชิงการจับ มันคืออะไรกันแน่ และที่ว่ามันมีความสำคัญกับสายงานไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือวิทยาการข้อมูลนะครับ Computer Science Data Science มันทำไมถึงมีความสำคัญ เราจะมากล่าวกันในคลิปหน้าครับ